เป็นที่น่าเสียดายครับ หลังจากที่นักเตะทีมชาติไทยพลาดท่าแพ้อิหร่านไป ศูนย์ต่อสอง หยุดอยู่เพียงแค่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนเกมหนนี้ โดยนพพลละครพลผู้รักษาประตูทีมชาติไทยขอโทษแฟนบอลไทยทุกคนครับ พร้อมกับขอนำเกมนี้เป็นบทเรียนสำคัญในการดำเนินชีวิต
ก็นั่นแหละครับ ก็ ก็พลาดนะครับอ่า ก็ไม่มีคำแก้ตัวครับผม ก็มามาให้กำลังใจอะไรเงี้ย เขาก็ผมผมก็บอกเขาก็ขอโทษอะไรเงี้ยครับเขาก็บอกไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็แบบทุกคนก็แบบ ก็ขอบคุณทุกคนด้วยที่แบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับผม ก็ผมว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ที่เราได้มาเจอกับทีมระดับใหญ่ๆแล้วเราได้เห็นข้อผิดพลาดของตัวเองอะไรเงี้ยครับ ก็ ก็ต้องกลับไปแก้ไขครับ แล้วทำให้ดีกว่าเดิมครับผม
ขณะที่โค้ชระอิสระศรีทโรครับ เตรียมกลับไปแก้ไขทำการบ้านอย่างเต็มที่ครับ เพื่อเป้าหมายในการนำทีมไทยลงแข่งขันชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าที่กาตาร์เพื่อลุ้นคว้าตั๋วไปโอลิมปิกปารีสเกมครับ
ครับอย่างอย่างแรกเลยมันเป็นข้อผิดพลาดที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจนะครับเมื่อเราผิดพลาดแล้วเราโดนลงโทษจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นในในโลกของฟุตบอลอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่า ถ้าเรามีเขาเรียกว่ามีมีสมาธิหรือว่ามีการตัดสินใจที่เร็วขึ้นหรือว่าแก้ไขตรงนี้นะครับก่อนล่วงหน้าเราเราก็จะแก้ไขได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของแบบการตัดสินใจแบบณตอนนั้นนะต้องต้องยอมรับว่ามันก็มีความยากลำบากณตอนนั้นนะครับ ก็ต้องก็ต้องไปแก้ไขนะส่วนส่วนตัว แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของผู้เล่นโอเคละเรามาด้วยความที่ ไม่พร้อมด้วยนะครับมันทีมไม่ balance แต่ถ้าได้เราได้ผู้เล่นที่เอาแค่ทีม balance พอเราก็ อาจจะมีผลงานที่ที่ดีกว่านี้นะครับไม่แน่ว่าเกมนี้เราอาจจะแบบได้ไปต่อครับผม